ต้องรอก่อน เออ อันนี้ ผลไม้ของน้องมีผักกาดขาว เบบี้แครอท กล้วย แล้วก็ อะไรนะฝรั่งมีบักสีดาแหละเนาะอย่างละนิดอย่างละหน่อยผักกาดขาวไม่ให้หมดนะ เดี๋ยวแม่อดกินแล้วก็เก็บให้เนาะอ่ะน้องบอลมากอยากจกมากน้องจะกินอะไรก่อน จะเอาไหนเนี่ย หยิบเอาอะแม่ให้หยิบเองลองดิเอาอะไรหยิบเอาไม่ ให้แม่หยิบให้เหรอ โอ้ตุ๊กตามาแรกโอ้นั่งลงนั่งลงอ่ะอ่ะงั้นลองนี่ลองนี่เบบี้แครอทไปเลยหนึ่งอันไปไปแทะเด้อไปใส่กับไปรถเด้อ ไปละ ล้างสะอาดแล้วก็ลงอยู่กับพื้น ใจจดใจจ่ออยู่กับเซตผักเซตผักผักผลไม้อ้าวเฮ้ยไม่ใช่แล้วมาเคลี้ยงชามเคลี้ยงเชิมนั่งดีๆไม่ไม่ไม่นั่งดีๆลนลานดีๆนั่งดีๆตั้งสติก่อนสติมาสติมาปัญญาเกิดพาเพลินติดใจเบบี้แครอทเหรอแต่แม่ไม่ให้อ่ะแม่ให้ผักกาดขาวอ่ะเอาไปไป หันตูดให้เลยเว้ยเฮ้ย หันหน้ามาดิค่ะเพลิน แม่ปอกให้ นะไม่เยอะวันนี้ปอกไม่ห้าอันอันเล็กๆฮะ อ่ะไป เกณฑ์ไม่มาเล่นกับน้องหรอ น้องอยากเล่นด้วยอ่ะ เกณฑ์ เกณฑ์ พี่เกณฑ์ เฮ้ยเข้ามาเล่นกับน้องเร็ว <laughs> ไม่ยอมเลยเว้ยไอ้แสบ ไปเราขึ้นบ้านกันดีกว่าพาเพลิน ไป ขึ้นบ้านไปขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านเถอะ ไปไปไปขึ้นบ้านเถอะ
ไปขึ้นบ้านไปขึ้นบ้าน
ไปขึ้นบ้านไปไปไป
ไปไปไปไม่มี
ไปขึ้นบ้านไปโอ้ยเปิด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 ไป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 
ไปไปขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
เออ
ไม่มี
ไหนเอาอะไรขึ้นบ้านเอาอะไรขึ้นบ้าน
ไหนไหน
เออเอาไหนขึ้นบ้านตุ๊กตาอยู่ไหน
นี่นี่ของใครของใครเอาตัวไหน
ฉี่ยัง
ฉี่แล้ว
เอาไป
ฉี่ก็ได้มั้ง
ฉีกไหมฉีกไหม
ฉี่ก่อน
เอาไปอวดพี่เก้น
ฉี่ก่อนดิไปฉี่ก่อนฉี่ไหนจะได้ล้าง
ไปเร็วฉี่เปล่า
เร็วฉี่ไหนตรงนี้เลยเหรอ
โอ้โห
งานพ่อ
เออ พี่เก้นเขาไม่มาเล่นด้วยหรอกไปขึ้นบ้านไป
ไป
สลัดตูดหน่อย
สะบัดหน่อยเร็วเดี๋ยวไปเช็ด
ไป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 
ไปไปขึ้นบ้านไปไปเอาตุ๊กตาไป
ไปส่งนี้เลยไปส่งนี้เลย
เอาตุ๊กตาไปก่อนสิ
นี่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 
เอาไป เอออย่าไปกระโดดใส่ปู่นะชอบไปกระ ชอบไปแวะกระโดด
ไปดูหนัง
แม่
นั่นไง
อาเพลิน
ไป เออ ไปขึ้นบ้าน อือไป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  มาทางนี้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 เออ ชอบเข้าห้องลุงเล็กอืม ไปเลยไปนั่งให้แม่เช็ดจี้นี้ก่อนเลยไป ไปเลย นั่งตรงไหนโอ๊ยตายแล้วแม่ลืมเอาน้ำขึ้นมาให้แป๊บหนึ่งแม่เทน้ำแม่ให้แป๊บแป๊บแป๊บ